ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว เทวดาทุกท่านทุกองค์ทุกตนเมตตาสัตว์โลกแล้ว ไม้อยู่นะ ไม้อยู่นะ ขอเชิญท่านเทวดาเสด็จประทับ บนอาสนะ ศักดิ์สิทธิ์โปรดสัตว์ ขอได้โปรดเสวย น้ำชาสิริมงคล ท่านเทวดาเมตตาแล้ว บัดนี้ ญาติโยม มนุษย์ได้ พบ กับคำถามปัญหาขอได้โปรด ประทานคำตอบด้วยชื่ออะไรดัง
ชนาธิป บัวลาครับ
ๆนายชนาทิพย์บัวลาต้องการถามถึงอะไรเรื่องอะไร
สื่อถึงพ่อครับ
ถามถึงคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรจ๊ะ
หัด บัวลาครับ
นายหัดบัวลา
ครับ
เป็นผู้ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่ปีแล้ว
สองปีหนึ่งเดือนครับ
สองปีหนึ่งเดือนนายหัดบัวลาได้จากโลกนี้ไปสองปีหนึ่งเดือนตอนอายุเท่าไหร่
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดท่านเทวดา คุณพ่อหัดบัวลาณเวลานี้อยู่สุขอยู่ทุกข์อยู่หนใดมีความเดือดร้อนมากน้อยเพียงใดขอได้โปรดชี้แจงด้วย
ชื่อหัดใช่ไหมท่าน
นายหัด
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
สี่สิบแปดปีครับ
สี่สิบแปดปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
สองปีหนึ่งเดือนครับ
สองปีหนึ่งเดือน
ตายด้วยโรคอะไรแล
โรคหัวใจ
โรคหัวใจ
ทำบุญบ้างไหมเล่า
บุญ
ไม่ทำเลยแต่เคยบวชหรือเปล่า
ไม่ครับ เคยเคยบวชเป็นพระ
บวชกี่วันบวชกี่วัน
ตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นเณร
บวชกี่วันน่ะ
เป็นเณร
สมัยบวชเป็นเณรครับ ตอนเด็ก
เป็นเณรเป็นเณรนิดหน่อยถือว่าไม่ได้
ทำอาชีพอะไรแล
ค้าขาย
อาชีพ
ทั่วไปครับ
ทั่วไปรับของเก่ามาขายใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเคยทำ กับสัตว์บ้างแต่ว่าทำขายหรือทำกิน
เคยครับ ทำกินครับ
รับประทานอาหารแต่ว่าเบียดเบียนสัตว์ด้วย
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนาเห็นแล้วเต็มหูเต็มตาคราเห็นเต็มหน้าเต็มตาแหละท่านเอ๋ยยังขับรถขับลาอยู่นั่นแหละยังวิ่งแท้หาของขายอยู่นั่นหนายังไม่ไปไหนกันล่ะครายังวนเวียนหนาอยู่นั่นร่ำไป
เธอรู้สึกขับรถไปมามันมีคนนั่งไปด้วยหรือเปล่า
อืม อืมก็
ไม่
มันขับให้นั่งเลยแหละท่านไม่ต้องไปนั่งกับมันเลยแหละหนามันขับให้นั่งเลยแหละครับ
คือหน้าที่เดิมของเขาเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ขับรถไปตามที่ต่างๆเพื่อไปดูของไปประมูลแล้วไปเหมาของมาขายใช่ไหม
ใช่ ขายของครับ ใช่ครับ
แล้วจะทำอย่างไรดี ท่านเทวดาจะให้ขับต่อไปหรือจะให้ไปเกิดดีกว่า
เดี๋ยวถามให้แน่ใจใช่มันใช้หรือเปล่านะแต่เสื้อลายสก๊อตเขียนลายหรือเปล่าครามันชอบไหมหนาใช่ไหมเล่าแล
ใช่เปล่าชุดชุดอะไรชุดยูนิฟอร์ม ภรรยากับสามีชุดเดียวกัน อ่ะ ต้องการให้ คุณสามีได้ไปเกิดแล้วหรือยัง
ครับ
ปรารถนาจะให้พ้นจากทุกข์ทรมานไม่ต้องไปขับรถแล้วให้ไปเกิด จะทำอย่างไรบ้าง
เขาจะให้ไปเกิดแล้วสินะเองต้องวางรถลงแล้วสิคราเองต้องหยุดทำงานหนาก่อนนั่นแหละ
อย่าได้ห่วงเลยตอนนี้ภรรยาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหม ก็ไม่อ๋อลูกชายเหรอ
ครับ
อ๋อโอเค ก็ถือว่าโตแล้วสามารถช่วย งานที่บ้านได้ใช่ไหม
พอได้นิดหน่อย
พอได้เพราะฉะนั้นนายหัดรีบไปเกิดดีกว่า
อันลูกเต้าเขาจะเฝ้าทำบุญให้ ให้เจ้าใสหลุดพ้นตรงนี้หนายังไม่เอาอีกหรืออะไรคะมึงจะห่วงอะไรนักหนาแหละท่านเอ๋ยมันบอกว่าลูกยังเล็กยังเด็กแดงยังกินข้าวแกงยังร้อนอยู่นั่นหนายังไม่มีใครพัดวีให้แหละค่ะยังเรียนจบไม่หนาแหละท่านเอ๋ย
ยังไม่เชื่อฝีมือลูกใช่ไหมประสบการณ์ยังไม่แหลมคมความรับผิดชอบยังไม่เด็ดขาดสายตาและก็ความคิดอาจจะไม่ทันชาวบ้านใช่ไหมเป็นห่วงเป็นกังวลหรือเปล่า
มันยึดมันติดแหละท่านแล
อ๋อมันอ้างไปเอง
ไม่คิดตัวแท้ว่าตายแล้วสินะยังจะมาเร่งทำอีกล่ะครับนี่แหละนะมืดบอดเสียกระไร
ส่วนหนึ่งก็คิดว่าลูกคงไม่เก่งอีกส่วนหนึ่งก็คือยึดติดกับอาชีพนี้ทำมาด้วยเอ่อการ ตั้งต้นชีวิตทำมายาวนานทำมาด้วยความเจริญรุ่งเรืองก็เลยคิดว่าชอบอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยความชินเลยด้วยนั่นแหละนะจึงยึดติดตรงนี้แหละครับนี่แหละนะเห็นเป็นเช่นนั้นแหละ
อ่าเขาติดใจในอาชีพนี้เขาไม่เชื่อฝีมือเธอด้วยอ่าบอกให้เขาเข้าใจที่ว่าทำได้เปล่า
ทำได้ครับ
มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ
อ่าได้ยินหรือยังนายหัดลูกโตแล้ว อะไรนะ
แม่ก็บอกว่าให้ลูกบอกว่าบอกพ่อว่าให้ไปเกิดส่วนน้องอ่ะเดี๋ยวจะพามาอยู่กับหลวงปู่
เขาเข้าใจแต่ทีนี้เนี่ยพ่อเขาจะไปได้แบบสบายใจลูกก็ต้องมีความ เขาเรียกอะไรมีความ มีความมาตรฐาน
ครับ
มีอะไรให้รู้สึกว่าอ้าวปล่อยได้วางได้ก็บอกเขาไปเดชบอกว่าผมทำได้ครับ
ผมทำได้ครับ เจอหลวงพี่กิจแล้ว
เออ มั่นใจนายหัดได้ยินหรือยัง ว่า นายลูกแบ่งปัน เขาสามารถทำได้ และบุญก็มีเดี๋ยวก็ไปเจริญรุ่งเรืองเองตามนี้
นายหัดเข้าใจหรือยังแลความจริงแท้เกิดขึ้นแล้วสินะมาวนเวียนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับถ้าดื้อดึงหนาถึงคราวลงนรกแล
ไปเกิดได้แล้วนายหัดแล้วทุกคนเขาก็จะได้เดินหน้า ใช้ชีวิตกัน ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลอะไรอีกแล้วอ้าว
พร้อมจะไปได้แล้วท่านเอ๋ยหากท่านเอ๋ยเช่นนี้แหละหนาลูกเมียไม่ขาดเห็นป้องต้องกันคราต่อไปหนาดูแลตัวเองกันบัดนี้ไม่มีพ่อดูแลแล้ว อันแม่แก้วต้องดูลูกด้วยหนาอย่าด่าอย่าดุอย่าตีค่ะสั่งสอนดีๆหนาว่ากันดีๆเอ๋ย
อย่าใช้อารมณ์ ตามนี้อ่าเดี๋ยวเขาเป็นอ๋อเป็นผู้นำครอบครัวได้แล้วมีความรับผิดชอบ มีศีลมีธรรม แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรสติปัญญาก็ ไม่น้อยอะไรถึงขนาดทำไม่ได้ก็ถือว่าสบายใจได้อ้าวนายหัดต้องการกี่วันลูกจะได้จัดการให้
ทำให้นายหัดนะท่านเอ๋ยหกสิบวันเลยแหละหนอผ้าไตรชุดหนึ่งนั่นแหละพอพระพุทธรูปหนึ่งองค์หนอแหละท่านแลชุดขาวหนึ่งชุดด้วยนะท่านหนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่มนั่นแหละนะสังฆทานสุดแล้วแต่ลูกเมียจะหามาให้คราปล่อยสัตว์หนาให้หน่อยสักสามสิบตัว
จะได้เปล่า จะได้อ้าวนายหัดสบายใจได้แล้วจะได้ไปเกิด ลูก
ท่านเอ๋ยขออีกอย่างได้ไหม มอเตอร์ไซค์ซาเล้งได้ไหมเล่า
โมอไซค์ซาเล้งไม่มี อางี้ไปซื้อของเด็กเล่นมาให้เขาหนึ่งอันมอไซค์แล้วก็ เอามอไซค์อย่างเดียวซาเล้งไปหาเอาเอง
เกิดชาติหน้าก็เดินตามรอยพระพุทธ
ภรรยาบอกว่าไปบวชได้แล้ว เกิดชาติหน้าอะไรก็เดินตามรอยพระพุทธศาสนา
ไม่เขาขอความประทับใจนิดหน่อยไปซื้อของเด็กเล่นมาให้เขา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ใช่ยึดเลยอะไรหนาแค่ความประทับใจนั่นแหละครับแค่ไว้หยุดในตัวหนาแค่นั้นเอง
บางคนอยากได้อย่างนี้ทั้งชีวิตและถ้ายังไม่ได้มันค้างค้างคาถ้าได้มาแล้วก็อ่ะฉันได้แล้วแล้วก็จะปลดปล่อยเปลื้องไปตามนี้ เอาไปซื้อมาแล้วกันไอ้ไอ้ไอ้มอเตอร์ไซค์ ไม่มอเตอร์ไซค์ก็สำล้อก็ได้ว่าสำล้อแบบพลาสติกอะไอ้ที่เขาในกล่องอะ
ผมอยากเจอพ่อครับ อยากกราบพ่อ
ขอขมา
อยากกราบพ่อเจ้าค่ะ
ขอขมาครับ
อยากกราบพ่อเจ้าค่ะ
อ่าเข้าไปกราบขอให้นายหัดมาให้ลูกกราบหน่อยท่านเทวดาเปิดโอกาสให้พ่อลูกได้เจอกันหน่อย
กราบขอขมา
ลูก
ถ้าอยากกราบท่านเอ๋ยก็เชิญเลยนั่นแหละนะอันนายหัดเดี๋ยวน้ำตาไหลคอคาไม่อยากมาอายหน้าตาผู้คนเอ๋ย
อ่าไม่เป็นไรขอบารมีท่านเทวดากราบไป
กราบผ่านของปู่ กราบที่เท้าปู่ได้เลย
นายหัดก็รับพลังไป
อันความดีกตัญญูตาทำเถิดหนาลูกหลานไม่จางหายยิ่งทำให้กับพ่อแม่ไม่ชีวาวายมีแต่เจริญก้าวหน้ากายกันใช่ไหมแล
บอกพ่อ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไม่ถูกกับใจด้วยกายวาจาใจ
ใช่แล้วเธอเป็นคนดี นายหัดจะได้สบายใจว่ามา
ก้มไป
ผมขอขมาพ่อตั้งแต่เด็กจนเล็กที่ผมทำผิดผมขอขมาครับ
นายหัดรับแล้วแล้วสินะเข้าใจถึงเจตนาไม่มีโกรธโกธาลูกละ
ในหัด
เพราะว่าเวลาพ่อเสียโควิดพอดีเขาไม่ให้เข้าเยี่ยมเลย
เพราะช่วงที่พ่อเสียมันช่วงโควิดพอดีแล้วลูกไม่ได้เข้าไปเยี่ยมครับ
ก็ไม่เป็นไรภาษาการมาบังคับแต่ว่ามาบวชให้ส่งพลังบุญให้ มี
ต่อไปอวยพรอวยชัยเจ้า ให้เจ้านั้นเติบโตใหญ่ในศาสนา อย่าทิ้งหลวงตาที่เมตตาเลี้ยงเองหนาแทนพ่ออยู่หลายปีบัดนี้เองถึงที่สว่างแล้วไม่เหมือนพ่อแก้วต้องตายก่อนนะไม่งั้นพ่อคงได้มากราบท่านเหมือนกันเองแต่สุดท้ายเองก็มาได้ถึงที่พ่อขอบใจขอบคุณแม่เองด้วยดูแลเองด้วยอย่าหักโหมหนาเงินทองก็นอกกายเช่นกันค่ะแต่พ่อหนาไม่อยู่แล้วต่อไปพวกเองนั้นต้องรักใคร่กลมเกลียวกันดูแลน้องนั่นด้วยนะอย่าดุอย่าว่าน้องมากเลยค่ะดูแลหน้าตาแทนพ่อหน่อยนั่นแหละบัดนี้พ่อต้องพึ่งบุญเองแล้วไอ้ลูกแก้วของพ่อข้างหน้าหนอพ่อก็จะไปตามทางของพ่อดีแหละพอสิ่งที่ทางต้องไปหนอแล้วข้างหน้าแหละลูกเอ๋ย
อ้าวพ่ออวยพรให้ลูกแล้วลูกปันปันได้ปะ สบกับความสุขความเจริญด้วยความ กตัญญูรู้คุณมาบวชมาถือศีลตลอดเวลาที่มีโอกาส ขอให้นายหัดได้รับบุญรับกุศลที่ลูกได้ทำมาด้วยความตั้งใจด้วยความเคารพด้วยจิตใจแห่งความระลึกถึงกตัญญูก็ขอให้ดวงวิญญาณนายหัดไปเกิดในภพภูมิที่ดี ได้เข้าสู่หนทางแห่งพระธรรมได้เป็นผู้มีปัญญาญาณได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมลูกก็จะตั้งใจปฏิบัติชนาทิพย์บัวลาก็จะตั้งใจบำเพ็ญเพียรดูแลแม่ดูแลน้องดูแลครอบครัวดูแลธุรกิจและก็ดูแลพระพุทธศาสนาให้เป็นบุญกุศลของทุกคนในบ้านนี้ด้วยกันทุกคนเถิด
ฝากท่านด้วยนะ คงตายตาหลับแล้วแหละค่ะฝากลูกเมียหนาด้วยท่านเอ๋ยหากท่านเมตตาสั่งสอนหน่อยให้เขาค่อยๆคิดค่อยๆทำเดี๋ยวอีกหน่อยก็เจริญตามรอยแลถ้ามีบุญแท้เนื้อหนุนกัน
ถามพ่อว่าอยากกินอะไรพิเศษ
ก็ผมหมดสิทธิ์แล้วในชาตินี้เป็นลูกศิษย์คงไม่ได้แล้วแหละหนอแต่ก็จะขอทำดีต่อไป ตามที่พรท่านให้รับมาหมดแล้วแหละครับ
สาธุในหัดจงเจริญได้พบภูมิที่ดีเข้าสู่ทางธรรมลูกเต้าเจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัว ให้มีความผาสุกด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด เรียบร้อย
พ่ออยากกินอาหารไหมครับ
อะไรนะ
อาหารที่พ่ออยากกินอะไร
ก็จัดเท่าที่จำได้ที่ข้อเขาอยากกินอะไรเอามาเลยเสิร์ฟมาเลยเสื้อผ้าอะไรก็ว่าไปเข้าใจเปล่าสังฆทานก็ทำไปตามที่เราเห็นเหมาะสม ในนึกให้ดีว่าพ่อชอบอะไรก็เอาจัดเตรียมไปหน่อยหนึ่งตามนี้สาธุไปได้ เด็กดี
เริ่มบวชเลยใช่ไหมลูก